ไปดูเจ้าของรีสอร์ทในอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla นะคะ ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่กำลังสร้างค่ะ และเป็นรีสอร์ทที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้บรรดาเจ้าของวัวชน และวัวชนที่จะเข้ามาทำการประชันฝีมือที่จังหวัด songkhla นะคะ ได้พักผ่อน ล่าสุดปรากฏค่ะว่าเจ้าของบอกว่าทนไม่ไหวแล้วนะคะ หลังจากที่ถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยเอาทรัพย์สินนะคะ ภายในแคมป์ก่อสร้าง โดยบอกว่าตอนนี้มึนตึบเลยค่ะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะว่าในแคมป์เนี่ยก็มีการวางอย่างที่เห็นนะคะ ทั้งรั้วนะคะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เอาไว้อย่างแข็งแรง แต่ของก็ยังขโมยไปได้ บอกว่ายอมรับเลยว่าโดนไปกว่า 20 ครั้งแล้วนะคะ โดยหลังจากที่มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายสุรศักดิ์ตระกูลอำนวยค่ะ ซึ่งมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทวัวชนนำหลักฐานรูปภาพคนร้าย รวมถึงหลักฐานวัสดุก่อสร้างต่างๆจำพวกเหล็กจนถึงเครื่องยนต์โม้ปูนเข้าแจ้งความกับทางตำรวจโรงพักสิงหนครค่ะ ที่ถูกคนร้ายเข้าไปขโมยไปแล้ว บอกว่ากว่า 20 ครั้งนะคะ ซึ่งเป็นภายในไซต์คนงานก่อสร้าง รีสอร์ทวัวชน หรือว่าเป็นที่พักสำหรับวัวชนนั่นแหละค่ะ อยู่ที่บริเวณซอยไดมอนด์ทางเข้าหาดแก้วรีสอร์ทในตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครจังหวัด songkhla ค่ะ ซึ่งหลังแจ้งความเสร็จนะคะ ทางด้านของนายสุรศักดิ์ก็พาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยพบว่าเป็นไซต์คนงานก่อสร้างนะคะ ที่กำลังก่อสร้างรีสอร์ทให้สำหรับบรรดาวัวชน และก็เจ้าของวัวชนได้พัก ซึ่งนายสุรศักดิ์ก็ได้พาไปดูจุดที่คนร้ายนะคะ เข้าไปขโมยทรัพย์สิน เบื้องต้นผู้สื่อข่าวบอกว่าก็พบบรรดารั้วเหล็กแบบตาข่ายนะคะ มีขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 20 เมตรนะคะ แล้วก็มีการทิ้งเสาปูนยึดรั้วเหล็กเอาไว้ให้ดูต่างหน้า โดยนายสุรศักดิ์ยอมรับนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกค่ะที่โดนคนร้ายขโมย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถูกมาแล้วนับ 10 ครั้งนะคะ จนต้องเข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าโดนมากว่า 20 แต่ว่าไปแจ้งได้แค่ 4 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็บางส่วนเจ้าที่ตำรวจก็ตามไปยึดของกลางกลับมาได้ค่ะ จากร้านรับซื้อของเก่า ซึ่งจากการสอบถามนายสุรศักดิ์ผู้เสียหายนะคะ ได้เล่าว่าในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างไม่ต่ำกว่า 20 ครั้ง มีทั้งเครื่องยนต์โม่สำหรับผสมปูน เศษเหล็กขนาดความยาว 50 เซนจนถึง 1 เมตร เหล็กเส้นที่ใช้ในการก่อสร้างท่อประปาประตูเหล็กแบบเอาง่ายๆนะคะ เจออะไรก็ขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้า ล่าสุดคนร้ายก็เพิ่งจะขโมยกรอบเหล็กบานประตู หรือบานประตูเลื่อนนะคะ ไปซึ่งเขาบอกว่าตัวเองก็มึนตึบเหมือนกันนะคะ ว่าทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยทำไมคนร้ายถึงมาขโมยไป รวมไปถึงเนี่ยนะคะ บอกว่าในบริเวณนี้เนี่ยก็มีการกั้นรั้วอย่างที่เห็นนะคะ อย่างรั้วรอบขอบชิด โดยว่าหลังเกิดเหตุตัวเองก็มีการไปสืบหาของตามร้านรับซื้อของเก่านะคะว่ามีร้านไหนรับซื้อหรือไม่ ซึ่งปรากฏว่าก็ไปเจออยู่ร้านหนึ่งนะคะที่เข้าไปสอบถาม แต่ว่าเจ้าของร้านตอบปฏิเสธกลับมาว่าไม่มีใครเอามาขายกับทางร้าน ตัวเองก็ไปเดินดูรอบๆร้าน ปรากฏว่าก็ไปพบกรอบเหล็กบานประตูที่หายไปถูกซุกซ่อนเอาไว้ตามซอกข้างๆร้านบ้าง ด้านหลังร้านบ้าง เลยย้อนถามกลับไปทางเจ้าของร้านนะคะว่าไหนบอกไม่มีใครเอามาขาย ก่อนที่จะมีการโทรแจ้งเจ้าตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ ส่วนที่งงที่สุดสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะทางด้านคุณศักดิ์บอกว่าก็คือคนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยรั้วเหล็กตาข่าย ซึ่งคนร้ายเนี่ยขโมยไปได้อย่างไร เพราะว่ารั้วเหล็กตาข่ายนั้นทั้งหนักทั้งใหญ่โบ๊ทสงสัยเหมือนกันนะคะว่าคนร้ายเนี่ยใช้อะไรมาขโมย ซึ่งถ้าใช้เครื่องตัดเหล็กมันก็ต้องมีเสียงดัง จนถึงตอนนี้ก็ยังงงเลยค่ะว่าคนร้ายเนี่ยขโมยไปได้อย่างไร แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอกว่าได้เบาะแสคนร้ายแล้วนะคะ เป็นภาพของคนร้ายที่เข้าไปขโมย ซึ่งเพราะว่าเป็นวัยรุ่นนะคะ ชายรูปร่างสูง ไว้ผมรองทรงค่ะ ซึ่งก็มีการฝากไปถึงประชาชนบอกว่าใครที่พบเห็นหรือมีเบาะแสของโจรคนนี้นะคะ ให้แจ้งตำรวจโรงพักสิงหนครจังหวัด songkhla ด้วย บอกว่ายอมรับเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยสร้างความเสียหายนะคะ แล้วก็เรียกว่าสร้างความตกใจให้กับเจ้าของเหมือนกันที่สำคัญยังงงด้วยนะคะ ว่าคนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินที่มีน้ำหนักเยอะๆได้อย่างไร เราไปฟังเสียงกันดูค่ะ
คนร้ายได้เข้ามาขโมยเหล็กบริเวณที่ก่อสร้าง
อืมตรงไหนครับ
ที่ซอยไดมอนด์ อำเภอสิงหนคร
อืม
ทางเข้าหาดแก้วรีสอร์ท
มีอะไรบ้างครับที่หายไปเนี่ย
มีหลายอย่างนะ
อืม
ขโมยประมาณไม่ต่ำกว่า 20 ครั้ง
อืมอืมแล้วล่าสุดนี้คือเป็นอะไรครับ
ล่าสุดนี้ ที่ขโมยคือเป็นกรอบ บานประตู
อืม
แล้วก็รั้ว
อืม
เหล็กบานประตู
แบบไหนแบบนี้ไหม
แบบตาข่ายถักครับผม
อืมทีนี้ยังไงบ้างครับ
ขโมยไปแล้วก็ถอดออกมาก่อนแล้วก็ผมยังสงสัยว่า โจร จะตัด เพราะต้องมีเสียงดัง แต่ว่า ความยาว กว้างประมาณ กว้างประมาณ 1.50 เมตรถึงประมาณ 1.80 เมตรยาวประมาณ20 เมตร